คำไหนแปลว่าที่ไกลโพ้น เรามาดูตัวเลือกกันสิคะ พอจะเดาได้ไหมว่าเป็นคำไหน ถ้าเดาไม่ได้ เดี๋ยวเราไปฟังกัน เฉลยนะคะ ก็คือวลีที่ว่า in the middle of nowhere นั่นเอง In the middle of nowhere เนี่ยจะหมายถึงที่ที่มันไกลมากๆ แล้วก็ห่างไกลจากผู้คนนะคะ แบบ isolated เลย และที่สำคัญอย่างเช่นเคยก็คือ รู้แต่ความหมายคำศัพท์ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ย้ำว่าไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันแล้วเนี่ย ทุกคนถ้าตามมาหลายๆคลิปเนี่ยจะเน้นเสมอว่าจะต้องจำเป็นประโยคด้วย ต้องรู้วิธีใช้นะ จำเป็นคำศัพท์ไม่เกิดประโยค เดี๋ยวเรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ประโยคแรก Our car broke down in the middle of nowhere, miles from the nearest town นะคะ Our car broke down ก็คือรถพวกเราเนี่ยเสีย in the middle of nowhere เสียในแบบที่ที่แบบไกลมาก ไกลผู้คนมากนะคะ ห่างไกลจากเมืองที่ใกล้ที่สุดเป็น miles แบบหลาย miles เลย ประโยคที่2 They built their dream home in the middle of nowhere, surrounded by fields and forests นะคะ พวกเขาเนี่ยได้สร้างบ้านที่เป็นบ้านในฝันนะคะ built เติม t ข้างหลังเนี่ยนะคะ จะเป็น verb ช่อง2นะ สร้างไปแล้ว เสร็จไปแล้ว เลยเป็น verb ช่องที่2นะ In the middle of nowhere คือในที่ที่ไกลโพ้นเลยห่างไกลจากผู้คนนะคะ แล้วก็บ้านหลังเนี้ย surrounded by อันนี้เป็น passive voice คือถูกกระทำ ถูกล้อมรอบ เลยต้องเป็น surrounded เติม ed เป็น verb 3นะ อันนี้นะ ถูกล้อมรอบโดยทุ่งหญ้าทุ่งนาอะไรก็แล้วแต่ fields เนี่ย เป็นทุ่งหญ้าทุ่งนาอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ป่า forest นะคะ คือล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ ป่าไม้อะไรอย่างนั้น มาดูความหมายของคำที่เหลือกันค่ะ นะคะคำว่า out of nowhere out of nowhere จะเป็นความหมายประมาณว่าเกิดขึ้นแบบไม่ได้เตรียมตัวเลย ก็คือไม่ทันตั้งตัว อยู่ๆก็เกิดสิ่งนั้นขึ้นนะคะแล้วในภาษาไทยมันจะมีคำว่าอยู่ๆก็ใช่ไหมนะ ความหมายทางภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่ามันเป็นแบบ suddenly or unexpectedly คือเกิดขึ้นแบบทันทีทันใดกระทันหัน แล้วก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิด แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวว่ามันจะเกิด ตัวอย่างประโยคแรก The storm came out of nowhere, causing widespread damage. พายุนี่มาแบบอยู่ๆก็มา ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ สร้างความเสียหายแบบเป็นวงกว้างเลย widespread วงกว้างนะคะ damage ความเสียหายเนาะ damage นี่สามารถเป็นได้ทั้งคำนามและเป็น verb ได้ แต่ในบริบทนี้แน่นอนว่าเป็นคำนาม ตัวอย่างที่สอง He pulled out a surprise birthday party for her out of nowhere. นะเขานี่ได้ทำปาร์ตี้งานวันเกิดเซอร์ไพรส์เธอแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะคะก็จะได้รู้กันว่าอ๋อโอเค อันเมื่อกี้คือ in the middle of nowhere คือไกลโพ้นไกลผู้คนนะคะแต่นี่คือ out of nowhere คือเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว แถมอีกสักสองประโยคละกันค่ะ I was just walking down the street when this strange man approached me out of nowhere. ฉันกำลังเดินเดินอยู่บนถนนใช่ไหม แล้วมีผู้ชายคนนี้แปลกๆ ทำท่าทางแปลกๆ มาเข้าหาฉันนะแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ อยู่ๆ ก็เข้ามา ตัวอย่างถัดมานะคะ I was chilling in my couch when a bird hit the window out of nowhere. เนี่ยเมื่อกี้กำลังนั่งชิลๆอยู่บนโซฟานะคะคำว่า couch เป็นอีกคำหนึ่งที่แปลว่าโซฟานะ ก็อยู่ๆก็มีนกตัวหนึ่งเนี่ยมาเคาะเคาะกระจกอะแบบไม่ทันตั้งตัวไม่รู้ตัวเลยนะคะคำสุดท้ายคือคำว่า remote remote เนี่ยแปลว่าไกลเหมือนกัน แต่ความไกลมันอาจจะไม่รู้สึกเหมือนว่าไกลโพ้นลิบลับอะไรขนาดนั้นเหมือนวลีแรกอะนะคะ in the middle of nowhere นะทีนี้ remote เราก็คงได้ยินมาจาก remote control ใช่ไหม ที่ไว้เป็นตัว control พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็คือยืนอยู่ไกลๆก็ control มันได้ เขาเลยใช้คำว่า remote คือ control มาทางไกลนั่นเอง ควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นทีวีแอร์ทางไกลนะคะ เลยเรียกสิ่งนั้นว่า remote control อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคกันการใช้คำว่า remote นะคะ We drove for hours to reach this remote mountain village. พวกเรานี่ขับรถมาหลายชั่วโมงเลยนะ เพื่อที่จะมาถึงหมู่บ้านในภูเขาเนี่ย ซึ่งมันอยู่ไกลมากเลยนะคะ ตัวอย่างถัดมา the cabin นะคะ the cabin คือกระท่อมเนาะ The cabin was situated in a remote part of the forest. กระท่อมเนี่ยมันตั้งอยู่ในที่ส่วนที่มันไกลนะคะของป่า ไปดูตัวอย่างที่ 3 ค่ะ She felt a sense of remote detachment from the world. เธอก็รู้สึกถึงความแยกตัวห่างไกลออกมาจากโลกนะ ตัวอย่างสุดท้าย The doctor monitored the patient's vital signs using a remote monitoring system. นะก็คนที่ไม่ได้เรียนแพทย์เรียนพยาบาลอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่ในวงการสาธารณสุขอาจจะไม่รู้จัก vital signs นะ vital signs ก็เป็นสัญญาณที่ ทาง บุคลากรทางการแพทย์จะวัดจากคนไข้เนาะอาจจะเป็นอะไรนะ blood pressure ความดันชีพจรอะไรประมาณนี้นะคะเนาะก็เป็น vital signs นะคะคุณหมอก็ monitor ก็คือแบบว่า สังเกตการณ์นะ สัญญาณ ชีพสัญญาณ ที่สำคัญของชีวิตของคนไข้เนี่ย นะคะโดยใช้ระบบทางไกล นะคะ monitor กันทางไกลเลยนะ a remote monitoring system ก็อยากรู้ว่าทุกคนเคยได้ยินวลีต่างๆเหล่านี้บ้างไหมนะคะคำที่ให้มาในสัปดาห์นี้ 3 คำนะลองไปฝึกใช้ดูเคยได้ยินกันไหมลองไปใช้ในสถานการณ์ของตัวเองดูนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะคะหรือมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook Subscribe YouTube Channel เพื่อติดตามตอนต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ